มิว นิษฐาอวดหุ่นหลังคลอดเพียง 2 อาทิตย์ แฟนๆโฟกัสภาพที่ 3 เอ็นดูสุด ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวมิว นิษฐาที่เพิ่งคลอดลูกชายน้องมาคินเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความปลาบปลื้มยินดีของสามีไฮโซเซนต์ ธราพุช ล่าสุดสาวมิวนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพยืนชิลริมระเบียง อวดรูปร่างที่เริ่มจะกลับมาผอมเพรียวเหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ ทั้งหุ่นสุดเป๊ะและหน้าท้องอันแบนเรียบ จนหลายคนนั้นถึงกับต้องเข้ามาคอมเมนต์แทบไม่เชื่อสายตาเลยว่านี่หรือหุ่นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกแล้วจริงๆใช่ไหม เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เมื่อได้เลื่อนไปดูรูปภาพต่อๆไป แฟนๆนั้นก็ต้องสะดุดกับรูปที่ 3 นั่นก็คือรูปสาวคนโตน้องมารินที่มองแรงให้อย่างจังๆเลยล่ะค่ะ งานนี้ก็เรียกความเอ็นดูและก็รอยยิ้มได้สนั่นเลยทีเดียวค่ะ ต้องคารวะให้กับหุ่นแม่มิวจริงๆเลยล่ะค่ะ เข้าที่ไหวมากๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ